สวัสดีค่ะ จากเพจบ้านเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำใบส้มนะคะ แล้วก็วิธีการทำกลีบเลี้ยงอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างรวดเร็วกว่าวิธีเดิมที่เคยสอนไปนะคะ อันดับแรกก็จะสอนเป็นการทำใบส้ม แบบแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือจะใช้หลอด ใช้หลอดสีเขียวนะคะ แล้วก็ริบบิ้น ส่วนใบก็จะเป็นริบบิ้นตรา ที ดับเบิลยู สีพิเศษนะคะ เป็นสีเขียวพิเศษ ส่วนส่วนผลตัวนี้ก็ จะเป็นริบบิ้นตราลูกโป่งนะคะ เป็นเนื้อทรายนะคะ อันนี้จะเป็นม้วนใหญ่เลย ค่ะ เริ่มกันเลยเนาะ อย่างแรกนะคะ จะสอนทำ จะสอนทำใบ สอนทำใบ กลีบเลี้ยงนะคะ อันนี้คือเราจะตัดริบบิ้น สีเขียวเป็นแบบนี้ ขนาดมันจะเส้นละประมาณ สามนิ้ว เพื่อที่เวลาเราพับครึ่งเราก็จะได้ตัดทีเดียวเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ใบหนึ่ง หรือว่าเราจะซ้อนกัน ทีเดียวสามเส้นก็ได้ แต่พอดีอันนี้มันเหลือแค่สองเส้นนะคะ ซ้อนกันสามเส้นทีเดียวอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ที่จะแนะนำเพิ่มนะคะ จะเป็น กรรไกรสำหรับตัดส่วนของ ตรงกลีบมันนะคะ ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ วิธี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัด ตัดส่วนที่เป็นโค้งๆก่อน ก็คือเหมือนแบบเดิมนะคะ ที่เคยสอนไป ตัดโค้งๆ เห็นชัดไหม แสงมันบางหน่อยเนาะ ตัดโค้งตรงปลายหน่อยนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ หันกลับอีกด้านหนึ่ง หรือว่าถ้าใครถนัดแบบไหนก็ ลองจับแบบที่ถนัดดูนะคะ ตัดโค้ง อ่า จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่ ไม่ ไม่โค้ง ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าจะแนะนำเพิ่มจะเป็นกรรไกร แบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ กรรไกรแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ตามบิ๊กซี โลตัส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า มินิมาร์ทเล็กๆเงี้ย ถ้าเขามีก็ หาซื้อมาใช้กันได้นะคะ จริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่กรรไกรที่เอาไว้สำหรับทำงานฝีมือทั่วๆไป แต่ว่ามันเป็นกรรไกร ตัดขนจมูกอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้กับงานเราเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้น แล้วก็จับแล้วถนัดมือขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กรรไกรแบบนี้ตัดเลยมันก็ มันลำบากอะเนาะ มันอันใหญ่ ค่ะ วิธีตัดก็ จะตัด ลองกะระยะดูประมาณนี้ ตัดไป ถ้ามันดึงไม่ออกก็ตัดอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่าไปฝืนมันเดี๋ยวมันจะ ขาดนะคะ ที่ทำจะตัดสาม สามครั้ง อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะ ครั้งที่สองแล้ว แบบนี้นะคะ ก็ตัดอีก ครั้งหนึ่ง ปึ๊บ เป็นครั้งที่สามแบบนี้นะคะ แบบนี้ให้ดูกันชัดๆ อย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็หันอีกด้านหนึ่ง ตัดเหมือนกัน กะระยะประมาณให้มัน ดูแล้วตรงๆกันหน่อยนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้เป็นแบบนี้ อ่า แต่พอดีอันนี้มันมี แค่สองอัน แล้วก็พอดีมีที่ตัดแล้วอยู่นะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ได้เป็นสามส่วนอย่างนี้นะคะ ส่วนวิธีติดติดยังไง เราจะทำการติดไขว้กันอย่างนี้ ส่วนอีกหนึ่งเส้นก็จะติด ลักษณะตรงๆแบบนี้นะคะ มันจะได้เป็นหก หกกลีบหกใบนะคะ วิธีนี้ก็จะรวดเร็วขึ้น จากเดิมที่ เราเคยตัดทีละใบทีละใบ ตัดอันแรกนะคะ ส่วนแรก จะตัดหน่อยเดียวพอ ติดตรงส่วนนี้นะคะ ตรงกลาง อันนี้เป็นเทปกาวสองหน้านะคะ ติดแบบนี้นะคะ ติดลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึง ออก หยิบอีกเส้นหนึ่งอีกใบหนึ่งนะคะขึ้นมาพาดติดเฉียง ติดเฉียงนะคะลองกะระยะดูประมาณนี้ เป็นเฉียงกากบาทนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ติดแนวตรง เป็นแบบนี้ จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ที่เหลือก็ ตัด ตัดตัดส่วน ตรงนี้กาวสองหน้านะคะ แปะทับกลาง นี้เพื่อ เอาไว้ติดกับส่วน อย่างนี้นะคะถ้าเป็นดอกกุหลาบนะ ก็แกะกาวสองหน้าออกแล้วก็ติดที่ก้นกุหลาบนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การสอนทำ กลีบกุหลาบเอ่อกลีบกุหลาบหกแฉกนะคะ ต่อไป จะมาสอนทำ ก้านส้มนะคะ จะสอนทำก้านส้มด้วย หลอดใสแบบนี้ก่อนนะคะอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่มิล คืออันนี้ถ้าใครหาหลอดเขียว แบบนี้ไม่ได้นะคะก็ใช้เป็นหลอดใสแทนได้นะคะ อืม แต่ว่าถ้าใช้หลอดใสเนี่ยเราจะต้องมี option เสริมคือนี่ ริบบิ้นเบอร์เก้านะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าเบอร์เก้านี่เราจะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรนะอาจจะเอาความสวยความงามสีทองหรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่เราเลยแต่ว่าที่ใช้เบอร์เก้าเพราะว่ามันพันรอบเดียว พันครั้งเดียวก็เสร็จเลยนะ อืม คุ้มมากอันนี้น่าจะประมาณ ม้วนละประมาณร้อยร้อยห้าสิบหกสิบได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ค่ะ ถอนเลยเนาะ ก็ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะตัดขนาด กะระยะประมาณว่าเส้นอ่าเส้นหนึ่งเราจะใช้ประมาณ กี่อันนะคะ นี้หนึ่งสองสามสามท่อนก็ได้สี่ท่อนก็ได้นะคะ อืม จะทำเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งนะคะคือตัดได้ลักษณะประมาณนี้เพราะว่ายังไงเวลาเราตัดส้มนี่เวลาเสียบมันเกินอยู่แล้วนะคะ ให้ ตัดผ่า หลอดออกแบบนี้นะคะมันก็จะ มันก็จะงอเข้าทำให้หลอดมันเล็กลง แล้วทำการ ใช้เทปใส แปะไว้เพื่อไม่ให้มันคลายออกนะคะ ทั้งสองด้านเลย หรือจะแปะด้านเดียวก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะ อืม จะได้แบบลักษณะแบบนี้ แล้วก็เราจะทำส่วนที่เป็นเขียวๆ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์เก้านะคะ ตัดออกมา โดยประมาณนะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นกาวสองหน้าแปะอีก เพื่อเวลาเราม้วนมันจะได้ไม่หลุดนะคะ ตัดประมาณนี้ อ่ะ กะระยะเอานะ เอามาติดกับส่วนนี้เฉียงๆนะคะ เฉียงๆ รูด อืม ทีนี้กาวจะสองหน้าจะได้อยู่ตรงส่วนนี้ แล้วพอเราเอามาแปะกับอันนี้ค่ะ มันก็จะไม่ ไม่หลุดนะ เวลาเรา เพราะว่าคือแปะแค่นี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเราต้องใช้เทปกาวสายพันอีกรอบนึง เพื่อให้มันอยู่นะคะ พันเฉียงเฉียงนะคะ เฉียงเฉียงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้สำหรับ สำหรับ คนที่หาหลอดเขียวไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็อีก อีกแบบหนึ่งคือเราอยากจะเปลี่ยนสีตรงนี้ให้มันดูสวยงามขึ้นนะคะ เวลาเราใช้หลอดใสเนี่ย เราแปะตรงนี้ติดไปแล้วข้างในนี้มันจะไม่เห็นแล้วว่าเราใช้หลอดใสนะคะ มันก็จะเนียนไป ตัดส่วนนี้ออกนะคะ ส่วนใบ อ่า เดี๋ยวสอนทีเดียวเลยดีกว่าเนาะ อ่า เป็นหลอดเขียวบ้างนะคะ อันนี้ถ้ามีหลอดเขียวหาหลอดเขียวได้ ก็ตัดให้พอดีแบบเหมือนมันเสียบได้อะนะ แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะ คือผ่าหลอด ตัดหลอดเลย กระเด็นกระดอนไปเลย นะคะ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือม้วนหลอดเข้าไป ดันหลอดเข้าไป มันจะทำให้ช่วงตรงนี้ค่ะ มันเล็กลงนะ แล้วก็ใช้เทปกาวสายพันเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ อ่า จะได้เป็นติดนี้มัน แต่ว่าวิธีนี้จะค่อนข้างไวกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องมาติด อ่า ริบบิ้นสีเขียวแบบนี้แล้วเนาะ ริบบิ้นที่จะใช้พันตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นเนื้ออ่อนหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อแข็งเนี่ย เช่นริบบิ้นเนื้อมันเบอร์เก้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแตกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ขาดได้ง่ายนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำใบสีเขียวกันนะ ใบสีเขียว ใบสีเขียวเดี๋ยวนะ ใช้เป็นริบบิ้นอะไรดี ค่ะ เราก็จะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ นี่เป็นสีเขียวพิเศษนะคะ ใช้ความยาวขนาดเท่าไหร่นะคะ ให้กะโดยประมาณเอาก็ได้ หรือว่าจะวัดจากไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ถ้าไม้บรรทัดก็จะใช้อยู่ประมาณนิ้วครึ่ง นี้เดี๋ยวเราลองกะเอาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่ ตัดใบ ให้มีลักษณะโค้งๆแหลมๆนะคะ ความยาวของใบนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าเราอยากจะให้มันใหญ่ขนาดไหน ให้มันยาวขนาดไหนนะคะ ตัดโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดโค้งเข้า ให้มันเหลือส่วนตรงนี้ไว้หน่อยเพื่อจะได้เอาไว้ติดกับเทปใสนะคะ ทีนี้เราจะสอนติดกับนี้ก่อน ทำอย่างไร ใช้เทปใส แล้วก็หันด้านสีเขียวเข้มๆนะคะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีสี แล้วก็ติดค่ะ แบบนี้นะคะ เอามาพันกับหลอดที่เราตัดไว้แล้ว จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ดัดลายได้แล้วค่ะ ใบส้มโค้งๆ แล้วก็สามารถใช้เป็นใบแอปเปิลได้เหมือนกันนะคะ ส่วนวิธีใส่นะคะ ให้เราตัด ตรงนี้แหลมๆนะคะ แหลมๆ กับระยะประมาณแหลมๆแบบนี้นะ แล้วเราก็จะใช้ส่วนแหลมตรงนี้ค่ะ ทิ่มลงไปในนี้นะคะ หมุนหมุนตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกตรงช่วงนี้มันจะยังไม่กว้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนลงไปนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ส้มเนี่ยอยู่อย่างนี้นะคะ เวลาเราจับปุ๊บมันก็จะไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด เห็นไหม อืม ประมาณนี้ แล้วก็เหรียญนะคะ เหรียญก็จะอยู่ใต้นี้ ถ้าเราตัดพอดีกับส้มเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราวางส้มปุ๊บมันจะทำให้แบบลูกมันเอียงอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่สวย ก็เลยอันนี้อาจจะตัดให้มันสูงขึ้นกว่าฐานขึ้นไปหน่อย เพื่อให้ให้เหรียญมันลงมาอยู่ที่พื้นก้นได้นะคะ แล้วก็ ส่วนของอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ติดใบเหมือนกัน ติดวิธีเดียวกันนะคะ เป็นแบบนี้ เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เรา ดี ไอ วาย เพิ่มหรือว่าใช้แบบหลอดสีเขียวไปเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวิธีการทำใบส้มแล้วก็วิธีการใส่ กับตัวส้มตรงนี้นะคะ ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยยังไงก็สอบถามมาได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ